ไม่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 มีบนวออ๋อมาละ
แล้วนี่คือใครอ่ะ
แล้วมันกระโดดมาไงอ่ะเมื่อกี้มันไม่อยู่นะเมื่อกี้มันไม่อยู่จริง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
ทำ มิ่งโคตรดีอะไม่มีบนวอลเอ้ยใครวะ
เออ
พี่
แล้วคือพี่มันเอาพี่ขึ้นวอลมันแล้วยิงไม่โดนอ่ะ
พี่ฮิวฮิว
ฮะ
พี่ฮิวฮิว
ตักผักชุดเดิม
พี่ฮิวฮิว
เอากระช่องเดิมนะว่ากระชุดเดิมก็หลอน
พี่ฮิวฮิว
อ๋ออ๋ออ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้า
โอ้โหกว่าจะอยู่ได้พี่
พี่ฮิวฮิวพี่ฮิวพี่ฮิว
เอ้าแต่เข้าเข้าออกออกทำไม
เออ
พี่ฮิวฮิว
โดนท่อยิงเอ๊ะ
ใครมีเหรอ
อันตีไปเลยก็ได้นะ มันเหลืออยู่สามตัวพอดีอะ
Thirty seconds left.
เออ
One enemy remaining.
เฮ้ยตัวนึงไหนปล่อยนกไปเลย
อ๋อโอเคฮิวฮิวแบบนี้ใช่ไหมไอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
เฮเว่น heaven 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 ชัวร์
แตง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 
พี่เออน้องปังล็อก heaven แล้วพี่ฮิว
ลงมาแล้ว
ลงมาแล้ว
ลงมาสวย
โอ้ยโหดเกิน
มาพามาพา
แบบนี้ใช่